นะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมมาอะระหังส <hi> ัมมาอะระหัง <hey>. สัมมาอะระหังส um ัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง ส,สัมมาอาหถางส,สいいัมมาอาตหางสัมมาอาตถางสัมมาอาตถางสัมมาอาตถางสัมมาอาตหางสัมมาอาตถางสัมมาอาตางสัมมาอาตถางสัมมาอาตถางสัมมาอาตถางสัมมาอาะหังสัมมาอาะหงสัาาง สัมมาอาตถางสัมมาอาตถางสัมมาอาตหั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 ง สัมมาอรหัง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  ส,มส,มสัมม,สมสาอาตถางสัมมาอรหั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 ง สัมมาอรหัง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  สัมมาอะหัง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 สมาอะหังสมาระหัง สัมมาดาหังสัมมาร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 าหังคำอธิษฐานขออโหสิกรรมกายากรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสันจิตจกรรมัง จิตกรมังขมันตุมเมอโหสิกรรมภาวะตุเมกรรมใดๆที่ข้าพระเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีขอให้เจ้ากรรมและนายเวนจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพระเจ้าอย่าได้จองเวนจองกรรม แม้แต่ก,กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออาหัวสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานให้ขอเหล่านั้นมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็นใจปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงผ่านสำเร็จด้วยเธินสาธุ